ดูคักๆลงว่านี่นะเอาลงขับจันได้
โอ้ตั้งตั้งดินเนี่ยเขาลงมาตั้งเก่าเออบอกอย่างมากกันนั้นนะอ้ามพัดขับลงอะไรเนี่ย อันนะ ตั้งดินเนี่ยได้ห้ามพัดขับลงอะไรมัน เส้นตั้งคือสองตั้งกันนะ
อ๋อตั้งลิ้นมีนั่น
เขาเขาเขาเลี้ยวขวา เขาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหรอโอ้เสียวน่ะ
จักร
เบรกก็อยู่ก็
ปั่น อ๋อโล พอเราเอาจักรยานมาได้คึกทนนั่นแน่
มันจะไล่เหรอชูทาทาลงย้อมตั้งนะโอเคเว้ย เบรกก็อยู่มา ไปตั้งลาดยางเนาะ เรากลับทางกลับทางคอนกรีตดีกว่า โอ้ก็เฮิร์ดินนะนั่นบ้านดินป่ะ นะ
อะไรเนี่ย
มันบ้านดินเนี่ยนะ
อ๋ออ๋อใจเออ
เนี่ย
วันนี้นั่นน่ะ
สวยงามมาเลย
เต้เนาะห้องนี้นะ
เขาเขาหูจักเปิดออกมา
กว่าความฮัดเนาะ
เออหูจักเปิดนะตอนมีก้นอยู่มา
ต้นแปลกก็ห้องนี้เต้กันแน่ ต้นแปลกหมอกรนี่เนี่ยนะ
สน ต้นสน สนห้าแฉกเขาว่างั้นนะเนี่ย
ใจเฮือนก้นเนี่ยเป็นตีแต่งเมลอยู่ใจเจ้าฮะ
เป็นเพื่อนโกนเนี่ย
อ๋อ ลอยกันไหน คือเป็นที่ขับแขกขับสังตีลีกันสังกำหู
ด้วยอะไรเด้อ มา
เพื่อนนั่นนะ
ตัวนี้
เพื่อนกันตีนั่น เอาเขามาเฮ็ดหนึ่งร้อยเนาะ
เป็นขึ้นหาที่ไหนเอามาอยู่ร้อย
อ๋อ
ด้วยลายเลยลงกำหมดละ ไปขึ้นอะไรเยอะมา
เออ
ฮะ
ไปเอาไปอยู่ไป ด้วยสถานการณ์กัน ด้วยในเหม็นเฮือนหลิน โอ้ เฮ็ดไหนเฮ็ดไหนเด้ มันดีได้ ลินมัน กับมามีโกน่ะ เอาลูกหมักหลอด หมักหลอดน้ำเต้มาดิ หมักหลอดหวานนั่นนี่ ขึ้นลิ้น เป็นลินละลายนะก็มีคนอยู่ เฮือนลีนเขาเนี่ย <laughs> เฮือนลีนสมัยก่อน ดูอย่างเฉยๆมากอ๋อ อ๋อแค่ไม่ติ่งแล้วเนี่ยนะ แต่มันหนา โอ้ง่ายๆแน่ให้